สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปติดตามข่าวสารจากกองทัพอากาศอิสราเอลกันบ้างนะครับ โดยมีข่าวใหญ่เข้ามา ทั้งนี้กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือว่า IDF ได้เผยแพร่ภาพจากกล้องอินฟราเรด แอดมินก็คาดว่าน่าจะเป็นกระเป๋าชี้เป้าที่ติดตั้งไปกับเครื่องบินรบนะครับ ซึ่งมันก็แสดงเห็นว่าเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สิบสี่ เอ Tomcat จำนวน สอง เครื่องของกองทัพอากาศอิหร่าน ถูกโจมตีด้วยอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้น ขณะที่จอดอยู่ภายนอกโรงเก็บที่มั่นคงภายในสนามบินนานาชาติเมราบัดใจกลางกรุงเตหะราน คือจากภาพเนี่ยชัดมากนะครับคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่าแมวเปอร์เซียจำนวนสองลำของอิหร่านนั้น ถูกโจมตีอย่างแม่นยำจากเครื่องบินรบของอิสราเอล อันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบห้า หรือว่าเป็นเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ไอ ของอิสราเอลนะครับ การโจมตีในครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเชิงรุกของอิสราเอล ซึ่งมีเป้าหมายในการลดทอนขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศอิหร่าน รวมถึงการทำลายกองบินทางยุทธวิธีของประเทศดังกล่าว เพื่อเปิดทางให้อิสราเอลสามารถปฏิบัติการทางอากาศได้อย่างอิสระ โดยเฉพาะในความพยายามทำลายโครงการนิวเคลียร์ และโครงการขีปนาวุธพิสัยไกลของอิหร่านครับ รายงานจากเว็บไซต์ The War Zone ได้กล่าวว่าเครื่องบิน เอฟ สิบสี่ ทั้งสองลำที่ถูกทำลาย ได้จอดอยู่ที่สนามบินแห่งนี้มานานหลายปีแล้ว และอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน เครื่องบินเหล่านี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของกองบินตอบโต้ฉุกเฉิน หรือว่า Quick Alert สำหรับกรุงเตหะราน แต่ว่าปัจจุบันฐานทัพอากาศหลักของฝูงบิน เอฟ สิบสี่ ของอิหร่านนั้น จะอยู่ที่ฐานทัพอากาศทางยุทธวิธีที่ แปด ที่เมืองอิสฟาฮาน อิหร่านเป็นประเทศสุดท้ายที่ยังคงใช้งาน เอฟ สิบสี่ Tomcat หลังจากที่กองทัพเรือสหรัฐได้ปลดประจำการเครื่องบินรบรุ่นนี้เมื่อหลายปีก่อน แม้ว่าจะต้องเผชิญกับมาตรการคว่ำบาตรจากทางสหรัฐ ที่ทำให้อิหร่านนั้นไม่สามารถจัดหาชิ้นส่วน หรือว่าการสนับสนุนทางเทคนิคได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าอิหร่านก็ยังคงสามารถรักษาจำนวนเครื่องบินให้คงอยู่ด้วยการถอดอะไหล่จากลำอื่น และการลักลอบนำชิ้นส่วนบางอย่างจากตลาดมืด เข้ามาทำการซ่อมแซม เอฟ สิบสี่ Tomcat ของตน ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ฝูงบิน เอฟ สิบสี่ ของอิหร่าน ก็ได้ประสบปัญหาหนักทั้งทางด้านการบำรุงรักษา และประสิทธิภาพของระบบอาวุธ โดยเฉพาะเรดาร์ควบคุมการยิงแบบ เอ เอ็น ทับ เอ ดับเบิลยู จี เก้า ซึ่งเคยเป็นหัวใจหลักของการต่อสู้ทางอากาศสู่อากาศ เอฟ สิบสี่ ของอิหร่านนั้นมีอัตราการใช้งานที่ต่ำ ส่วนขีปนาวุธแบบ เอ เอ็ม ห้าสิบสี่ Phoenix และ เอ เอ็ม เจ็ด Sparrow ที่เหลืออยู่ก็มีข้อจำกัดด้านความน่าเชื่อถือ ขณะที่โครงการพัฒนาอาวุธทางเลือกของอิหร่าน ก็ยังคงให้ผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอน ก็คืออาวุธต่างๆมันเก่าแล้วนะครับ ลูกจรวดบางอย่างนั้นก็มีอายุการใช้งานของมัน แต่ว่าอิหร่านก็พยายามที่จะรักษาขีดความสามารถของ เอฟ สิบสี่ Tomcat เอาไว้ให้ได้มากที่สุด แต่เมื่อต้องเจอกับเครื่องบินรบของอิสราเอลที่มีความทันสมัย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สามสิบห้า ไอ เอฟ สิบห้า หรือว่า เอฟ สิบหก ไอ ซูฟา ซึ่งมีการอัปเกรดและพัฒนาอยู่ตลอด ก็ทำให้ฝูงบินของอิหร่านเนี่ยแทบที่จะไม่กล้าขึ้นบินแล้วนะครับ ถึงแม้จะมีรายงานว่าอิหร่านยังมี เอฟ สิบสี่ ที่สามารถขึ้นบินได้อยู่ที่ประมาณ สองถึงยี่สิบห้า ลำ แต่ว่าประสิทธิภาพทางยุทธวิธีของเครื่องบินเหล่านี้ในสงครามสมัยใหม่ก็ยังคงเป็นที่น่าสงสัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับภัยคุกคามจากกองทัพอากาศสมัยใหม่อย่างอิสราเอล อิหร่านมีแผนที่จะทดแทนฝูงบิน เอฟ สิบสี่ ด้วยเครื่องบินครองอากาศอย่างซู สามสิบห้า จากรัสเซีย ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดขีดความสามารถอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตามก็มีรายงานว่ารัสเซียอาจส่งซู สามสิบห้า ชุดที่ผลิตไว้สำหรับอิหร่านไปให้กับแอลจีเรียแทน ทำให้อนาคตของอิหร่านในการครองอากาศก็ยังคงไม่แน่นอนครับ ขณะที่อิสราเอลยังคงเดินหน้าปฏิบัติการทำลายศักยภาพทางการทหารของอิหร่าน โดยมีเป้าหมายหนึ่งที่สำคัญก็คือการทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของอิหร่านให้หมดสิ้น เพื่อให้แน่ใจว่าอิหร่านจะไม่สามารถฟื้นโครงการนิวเคลียร์หรือว่าโครงการขีปนาวุธพิสัยไกลในอนาคตได้ และล่าสุดในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมระหว่างปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลเราก็ยังไม่มีรายงานว่าเครื่องบินรบของอิหร่านได้ขึ้นบินสกัดกั้นเครื่องบินรบของอิสราเอลเลยนะครับอย่างไรก็ตามเป้าหมายหลักของอิสราเอลเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการที่จะทำลายกองทัพอากาศของอิหร่านให้หมดสิ้นโดยเฉพาะการทิ้งระเบิดเข้าไปที่โรงเก็บเครื่องบินที่มีความมั่นคงแข็งแรงของอิหร่านจะเห็นได้ว่าขีปนาวุธของอิสราเอลนั้นมีความแม่นยำมากจากภาพเหล่านี้ที่ได้ปรากฏออกมานะครับ นักวิเคราะห์หลายท่านได้วิจารณ์ว่าการโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้จะทำให้อิหร่านนั้นแทบที่จะไม่เหลืออะไรเลยซึ่งมันก็อาจจะเป็นความจริงนะครับเพราะว่าการรบกันมาเพียงสามวันอิสราเอลนั้นก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสามารถครองน่านฟ้าเหนืออิหร่านได้แล้วถ้าหากว่าอิหร่านไม่สามารถตอบโต้เครื่องบินรบของอิสราเอลได้โอกาสที่โครงสร้างพื้นฐานหรือว่าอาวุธสำคัญสำคัญอื่นๆของอิหร่านจะถูกอิสราเอลทำลายนั้นก็มีสูงเลยครับเพราะหากว่าฝ่ายไหนสามารถครองน่านฟ้าได้ฝ่ายนั้นก็จะมีโอกาสชนะสูงครับ อีกหนึ่งข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือลักษณะของสงครามในยุคปัจจุบันนั้นเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากเราจะไม่ได้เห็นแค่การรบกันแบบตรงไปตรงมาอีกต่อไปเช่นในอดีตเวลาพูดถึงการทำลายระบบป้องกันภัยอากาศเรามักจะนึกถึงฝูงบินเฉพาะกิจอย่าง White Weasel ที่ออกแบบมาเพื่อล่าและทำลายเรดาร์หรือว่าระบบป้องกันภาคพื้นดินโดยเฉพาะ แต่ในสงครามยุคใหม่ การรบมีความซับซ้อนและพลิกแพลงกว่านั้นมาก ไม่ใช่แค่การโจมตีทางอากาศสู่พื้นดินเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการส่งสายลับ หรือเจ้าหน้าที่พิเศษเข้าไปฝังตัวในประเทศเป้าหมาย ล่วงหน้านานนับสิบปี เพื่อสร้างโครงข่ายข่าวกรอง หรือแม้กระทั่งสร้างฐานประกอบอาวุธภายในแผ่นดินของศัตรูเองการประกอบโดรนและอาวุธนำวิถีในพื้นที่ของศัตรู แล้วนำมาใช้โจมตีเป้าหมายสำคัญ เช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศ เพื่อเปิดทางให้ฝูงบินของอิสราเอลสามารถเข้าปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น การโจมตีทางไซเบอร์ เจาะระบบควบคุม และสื่อสารของกองทัพ ทำให้เกิดความปั่นป่วนในการสั่งการ และลดประสิทธิภาพของการตอบโต้ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ กองทัพอิหร่านเกิดภาวะชะงักงัน ไม่สามารถตั้งตัวรับมือได้ทัน และถูกโจมตีอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของสงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งไม่ใช่แค่การสู้รบด้วยอาวุธ แต่เป็นการผสมผสานระหว่างข่าวกรอง เทคโนโลยี และกลยุทธ์ที่ซับซ้อนระดับสูง นับว่าเป็นบทเรียนที่น่าศึกษาอย่างยิ่งสำหรับทุกประเทศในโลกนี้ครับ และจากภาพล่าสุดที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือว่า IDF ได้เปิดเผยออกมา แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าอิสราเอลสามารถควบคุมน่านฟ้าของอิหร่านได้แล้ว เราจะได้เห็นว่าเครื่องบินรบของอิสราเอลสามารถเข้าโจมตีขบวนรถขนอาวุธของอิหร่านได้อย่างแม่นยำและรุนแรง จนแทบที่จะไม่เหลืออะไรเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าการโจมตีเหล่านี้เกิดขึ้นโดยไม่มีสิ่งขัดขวาง อิหร่านเองก็พยายามนำระบบป้องกันภัยทางอากาศเข้ามาเสริมในกรุงเตหะรานอย่างเร่งด่วน แต่สุดท้ายขบวนลำเลียงเหล่านี้กลับถูกอิสราเอลดักทำลายได้ทั้งหมดก่อนที่จะถึงจุดหมาย ต้องบอกว่าการสู้รบในครั้งนี้ อิหร่านได้รับความเสียหายอย่างหนัก ทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และยุทโธปกรณ์ นี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าการควบคุมทางอากาศได้อย่างเบ็ดเสร็จ ยังคงเป็นหัวใจของชัยชนะในสงครามสมัยใหม่ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ